สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจ ดังนี้ครับ หรือใกล้จะหมดยุค ตระกูลฮุนจริงๆ ตามคำทำนายของโหรเขมร และมหกรรมการฆ่ากันเองของคนเขมร อาจใกล้จะเกิดขึ้นจริงๆ ฮุนมาเน็ตเพิ่งจะได้ติดยศเป็นพลเอก ไปหมาดๆจากมือของพลเอกเตียบัน แต่คล้อยหลังไม่นานก็ได้มีข่าวจากวงในว่า ฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนจะลาออกจากทุกตำแหน่ง ทางทหารเพื่อลงมาเล่นการเมือง มองแวบเดียวก็พอที่จะเดาออกได้ว่า ฮุนเซนต้องการให้ฮุนมาเน็ตลูกชายของเขาก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเขานั่นเอง เพราะกฎหมายของเขมรคือห้ามให้ข้าราชการทหาร ลงรับสมัครเลือกตั้งทางการเมือง นั่นจึงจำเป็นที่ฮุนเซนต้องรีบเดินหมากเกมอย่างเร่งรีบ โดยการเสี่ยงให้ฮุนมาเน็ตลาออกจากยศทหารระดับสูง และตามด้วยการลาออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก และรองจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งหมดด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ชี้เห็นว่าตำแหน่งและอิทธิพลทางทหารภายในของเขมรตัวจริงนั้นก็คือพลเอกเตียบัน ไม่ใช่ฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ต และมีแค่เพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นที่จะสามารถคุมเหล่าทัพทั้งหมดได้ก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเขมรตามบทบัญญัติกฎหมายของเขมร ประเด็นก็คือการเดินเกมแบบนี้ของฮุนเซนย่อมสุ่มเสี่ยงอย่างมาก หากเขาและฮุนมาเน็ตลูกชายของเขาเกิดแพ้การเลือกตั้งขึ้นมา นั่นย่อมเท่ากับว่าจะสิ้นสุดอำนาจของตระกูลฮุนลงในทันที ฮุนเซนมั่นใจว่าเขาสามารถควบคุมเสียงของประชาชนได้แบบเบ็ดเสร็จ และเชื่อมั่นว่าฮุนมาเน็ตลูกชายของเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเขมรได้แบบสบาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันได้เกิดรอยร้าวที่รุนแรงขึ้น ในพรรคการเมืองของฮุนเซนเพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะปัญหาปากท้องของประชาชนชาวเขมร การตกงาน และความโกหก มดเท็จ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าของฮุนเซนที่มีต่อประชาชนของเขาเอง ในขณะที่ทางทหารก็มองว่าการดำเนินนโยบายทางการบริหารการเมืองของฮุนเซนที่ผ่านมานั้น สุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะนำความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจเข้ามาสู่ประเทศเขมร และจะนำภัยร้ายและความขัดแย้งมาสู่กลุ่มประเทศอาเซียน แต่คนที่จะรับเคราะห์กรรมอย่างหนักก็คงเป็นคนเขมรในประเทศตัวเอง ที่ต้องเสี่ยงกับสงครามภายในประเทศของสองมหาอำนาจที่อาจจะใช้ประเทศเขมรเป็นที่ทดสอบอาวุธหนักใส่กันฮุนเซนกำลังเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายและการเดินหมากเกมทางการเมืองที่อาจจะต้องผิดพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวหากพลาดนิดเดียวนั่นย่อมส่งผลกระทบต่ออำนาจของตระกูลฮุนที่มีมาอย่างยาวนานทั้งหมดด้วยและหมายความว่าอาจจะถูกถอนรากถอนโคนจนหมดอำนาจ ไปจากประเทศเขมรทั้งหมด ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สอบถามหน่อยครับถ้าเกิดสงครามไทยโดนประเทศลาวกับกัมพูชารุมไทยเราสู้ไหวไหมครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ให้มัดรวมมาเลยครับฮ่าฮ่าฮ่าประเทศเราน่ะอาจมีจังหวัดเพิ่ม คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า2ประเทศรวมกันยังสู้ไม่ได้ครับประชากรเขาน้อยคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แต่ผมกลัวจีนจะลงมาเล่นด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าให้เข้ามาพร้อมกัน2ด้านยังรับมือสบายเลยครับเรามีเครื่องบินขับไล่มีเรือรบ ในขณะที่ลาว และเขมรมันไม่มีไหนจะจรวดนำวิถีเรือหลวงช้าง โดรนติดอาวุธซีซ่าที่เขมรรักเล่นอื่นอีกนะมากมายเช่น ปืนต่อต้านรถถัง เจวลินที่ใช้ในสงครามยูเครนที่จะส่งมอบให้เร็วๆนี้ลองไปดูจาก YouTube ได้แสนยานุภาพกองทัพไทยยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดานี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมทหารถึงต้องซื้ออาวุธ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แต่ผมเห็นในข่าวบอกว่ามีกองทัพเรือจีนอยู่ในกัมพูชาคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามัดรวมมาเลยครับ ทั้งมณฑลกัมพูชาและมณฑลลาวผมนี่แหละจะสมัครไปรบคนแรก #รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไหวครับแต่มีข้อแม้ข้อห้ามประเทศจีนหนุนหลังน่ะไม่ว่าจะเป็น อาวุธและที่ปรึกษาแผนการรบคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า และทำไมถึงคิดว่าลาวจะทำสงครามครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมมองว่าเขาเป็นพวกกันเพราะฮุนเซนมันบอกถ้าทำสงครามน่ะ มันจะรบกับเราและก็เวียดนามครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมคนลาวครับไม่กี่ปีก่อนน่ะเรารบเขมรอยู่ มันจะมาแย่งดินแดนกว่า20กิโลเมตรตามชายแดน ไม่น่าร่วมมือกันหรอกครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อย่าดูถูกลาวไป ร่มเกล้าก็ไม่ได้ชนะลาวนะนั่นไปจบที่เจรจาหรอกทหารม้าอุตรดิตถ์ละลายเกือบทั้งกองพัน คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อันนั้นเหมือนรบกับเวียดนามมากกว่าครับ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าก็แค่ไกลๆนะครับ เพราะเป็นทหารลาวที่ฝึกด้วยเวียดนามและโซเวียต ผิดที่เราปล่อยให้เขาน่ะยึดเนิน 1428 ขนาดถึงขั้นทำบังเกอร์คอนกรีตได้ เราชะล่าใจเกิน แถมเป็นภูเขาที่สูงที่สุด ผตน.เขาเห็นหมดว่าทหารไทยมาทางไหน สั่งปืนใหญ่ถล่มเราแย่เลยน่ะ ทางบุกขึ้นก็ชัน ยิงกดหัวทหารไทยเละเลย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า 3-1 ก็มาแล้วครับ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า แต่ตอนนั้นน่ะ เรายังมีจีนหนุนหลังให้เราอยู่ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า คราวนี้ยิ่งเจ๋งครับ ไอ้กันเป็นแบ็คให้เราครับ เพิ่มเวียดนามที่เคยเป็นคู่กัดกับเรา ตอนนี้น่ะก็เอียงมาทางเรา จีนก็อย่าไปหวังเลยว่าจะอยู่กับเขมร เพราะเมื่อไหร่ที่เกิดสงคราม เขารอขายลูกปืน ใครมีผลประโยชน์ จีนน่ะมันครบหมดครับ ก็เพราะว่าจีนน่ะไปช่วยเขมรเรื่องของซีเกมไงครับ เมกาถึงให้ลุงอาโน คนเหล็กมาจัดมวยไทย สมัครเล่นชิงแชมป์โลก ลองเรียบเรียงกันดูสิครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เดินหมากเกมผิดชีวิตเลยพัง ได้เขาพระวิหารจากไทยไป ก็ไม่มีปัญญาบูรณะหรืออนุรักษ์รักษาเอาไว้ให้ดี กลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเต็มไปด้วยเถาวัลย์เลื้อยเต็มไปหมด แถมเจอประเทศไทยปิดทางเข้าพระวิหาร เลยไม่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสักคน UN ก็เลิกส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเก็บกู้ระเบิดให้แล้ว คนในพื้นที่ก็ขายของไม่ได้ แถมยังส่งทหารมาตายอีกจำนวนมาก จากการสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทย ยูเนสโกคงเข็ดหลาบกับฮุนเซนไปจนตาย ฮุนเซนส่งทหารเขมรตายไปเกือบครึ่งกองทัพ แต่ฮุนเซนกลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเพราะไม่มีปัญญาดูแลมรดกของโลก นิสัยสันดานที่เคยหาเรื่องใส่ร้ายประเทศไทย จนทำให้ตนเองชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายด้วยการใส่ร้ายป้ายสีและปลูกฝังให้คนในชาติมองประเทศไทยว่าเป็นโจรมาขโมยแผ่นดินเขมรไป ฝังหัวสมองสร้างเรื่องให้คนในชาติมองว่าคนไทยเอาเปรียบและชอบกดขี่คนเขมร และสร้างเรื่องโกหกคนเขมรว่ามีเพียงตนคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้ทุกเรื่อง และจะเป็นผู้ปลดปล่อยประเทศเขมรให้เจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศไทยในทุกเรื่อง พอมาถึงวันนี้ก่อนการเลือกตั้งใกล้จะมาถึง ก็วางแผนฮุบเอาประเพณี วัฒนธรรมของไทยด้วยการหลอกคนเขมรว่า ประเพณีและวัฒนธรรมของไทยทุกอย่างล้วนมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเขมรโดยหลอกคนเขมรโง่ๆในชาติตนเองว่า มีหลักฐานเก่าแก่มาจากรูปภาพสลักในหินที่นครวัด ทั้งๆที่ภาพเกือบทั้งหมดที่สลักลงในปราสาทหิน ล้วนเป็นภาพเรื่องราวของอวตารของพระนารายณ์จากศาสนาพราหมณ์ฮินดูของอินเดีย จากชาวอาณาจักรขอม ในขณะที่ชนชาติเขมรอดีต เป็นได้แค่แรงงานทาสชั้นต่ำเท่านั้น และไม่ได้มีฝีมือในทางการก่อสร้างศิลปกรรมใดๆทั้งสิ้น จนมาถึงปัจจุบัน ชนชาติเขมรก็ไม่มีใครสามารถสร้างงานประติมากรรมแบบในอดีตได้ เมื่อฮุนเซนเลือกเดินเกมหมากนี้ หวังกวยคะแนนให้กับตนเอง แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับเลวร้ายต่อตนเองอย่างยิ่ง ทั้งเผชิญกับภัยธรรมชาติที่แห้งแล้งอย่างหนัก เพราะเลือกไปเคลมเอาวัฒนธรรม ชั้นสูงของแผ่นดินสยามที่เรียกว่าวันสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีปีใหม่ไทย เป็นประเพณีที่รดน้ำขอพรจากผู้มีพระคุณ ให้เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว และเป็นประเพณีที่สร้างให้สถาบันครอบครัวมีความแข็งแกร่งแข็งแรง มีการกลับมาพบเจอกันของหมู่ญาติพี่น้องที่ได้ทำบุญและทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว และออกไปเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆที่ห่างหายจากกันไปนาน แต่ฮุนเซนคนชั้นต่ำกลับดึงเอาประเพณีที่สำคัญของประเทศไทย ไปเป็นเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง จนทำให้เกิดอาเพศหนักในแผ่นดินของเขมร จะเคลมชุดประจำชาติของไทย ก็ถูกค้นหาหลักฐานจนเจอว่าชนชาติเขมรดั้งเดิมนั้น เป็นได้แค่ทาสและเป็นได้แค่ชนชั้น ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรต่างๆ ไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง ไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าหรือชุดประจำกาย เป็นของตนเองเลยในประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนบันทึกเอาไว้ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ